จากรดน้ำดำหัวมาสู่สรงน้ำพระ ประเพณีสงกรานต์คลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่ง เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันจันทร์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2568 เสริมคลิปนี้ เพิ่มเติมจากชุดประเพณีสงกรานต์ที่ผิดเพี้ยนเปลี่ยนไป เอาไว้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่าประเพณีสงกรานต์ที่แต่เดิมมาคือโบรมโบราณ ดึกดำบรรพ์นานมานั้น คงจะมีกันมาตั้งแต่ครั้งที่ยังนับถือผีนับถือพราหมณ์กันอยู่ คือก่อนที่จะมีพระพุทธศาสนา จึงเป็นธรรมดาว่ายุคแรกๆก็ย่อมจะยังมีแต่การรดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์เท่านั้น ยังไม่มีประเพณีสรงน้ำพระ เพราะตอนนั้นพระภิกษุสามเณรยังไม่มี ต่อเมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามา แล้วประชาชนคนอุษาคเนย์นี้ยอมรับนับถือเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำถิ่นของตน ก็จึงเกิดมีประเพณีสรงน้ำพระขึ้นมา คือสรงน้ำพระพุทธรูปที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชน ประเทศชาติ และก็นิมนต์พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นปูชนียบุคคล แบบเดียวกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนนั่นแหละ ให้ท่านมารับน้ำสงฆ์ตามประเพณีที่ประยุกต์ขึ้นมาเพื่อสืบทอดสงกรานต์หรือมหาสงกรานต์ที่เคยปฏิบัติหรือถือกันมาช้านานนั้น ให้มันสอดรับกับความเปลี่ยนแปลงที่มีพระพุทธศาสนาขึ้นมาด้วย ทีนี้สิ่งที่อยากจะ พูดเอาไว้ให้ลูกหลาน รับรู้ก็คือ ทั้ง การรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ หรือการสรงน้ำพระ สรงน้ำ เณรนั้น ท่านจะทำกันอย่างสุภาพเรียบร้อย คือจะรดที่มือล้างที่เท้าของท่านเท่านั้น ไม่ได้ ลาดทั้งตัวโดยเฉพาะ ไม่ควรจะไปลาดหัวท่านแน่ๆ แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนี่มันก็เปลี่ยนแปลงไป มีหลายชุมชนก็ ไปลดลาดท่านทั้งตัว ลามขึ้นไปจนถึงหัวก็มี บางทีก็เอาแป้งไปปะ แม้แต่พระแต่เณรจนเลอะเทอะไปหมด ซึ่งตรงนั้นแหละเป็นความผิดเพี้ยนเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง ในที่นี้ก็ ขอไม่ตำหนิใคร ยกให้เป็น วิจารณญาณของแต่ละท้องถิ่น ถ้ายอมรับกันได้จะปฏิบัติกันไปก็ไม่ว่า เพียงแต่ขอให้รู้ว่า ครั้งโบรมโบราณนั้นท่าน ทำกันแบบสุภาพเรียบร้อยไม่ได้ ทำกันอย่างเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเท่านั้นเอง ก็เล่าเอาไว้ให้ฟังกันนะครับ